ฟ้าไม่เคยลิขิตให้ใครจน มีแต่คนเท่านั้นที่ลิขิตตัวเองกับผมหนุ่มวัชรชัย คุณศรีรักษา สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ โค้ชเบิร์ดการตลาดพันล้านครับผม แม่โค้ชเมสุโค้ชเฮียไปศักดิ์โค้ชนุ้ยอัครวัฒน์สว่างซักครับผม ขอเสียงปรบมือให้ท่านท่านผู้อยู่เบื้องหลังด้วยครับผม นะ เมื่อปีก่อนนะครับ ก็เกิดบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันครับผม ก็ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ว่า เอ่อมานั่งอยู่ข้างล่างแบบนี้แหละ แล้ว มองขึ้นมาบนเวทีว่าวันหนึ่งอ่ะ เรามีโอกาสขึ้นมาบนเวทีไหม แต่วันเนี้ย ผ่านไปหนึ่งปี ผมก็สามารถ ทำตามความฝันได้แล้วครับผม ตัวผมเองครับผมก็ ไม่ได้มีโอกาสมากครับ แต่ว่า เริ่มต้นมาจากศูนย์เหมือนกันครับ ก็ ทำธุรกิจไข่เจียว แล้วก็เรียนไปด้วย แล้วมาเจอโอกาสทาง เอ โฟ เอส เลยรีบคว้าโอกาสตรงนี้ไว้ โดยไม่ได้ปล่อยครับผม ก็ มีเวลานอนวันละประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวัน จนบักบั่นเรียนส่งตัวเองเรียน จน จบ ปริญญาภายในกันยาที่ผ่านมาเองครับผม ก็ แต่ด้วยธุรกิจ ไข่เจียวที่ทำอยู่มันเจอช่วงโควิดนะครับ ก็ มันเป็นอะไรที่ว่าเราต้องเลือก ถ้าเราเดินต่อไปเนี่ยเราจมแน่นอน แล้ว โอกาสดีที่ว่าเรามาเจอธุรกิจ เอ โฟ เอส ผมก็ได้ถอย ธุรกิจที่มันค่อนข้างติดลบกับชีวิต ก็เลยมาลุยกับ เอ โฟ เอส อีกสักตั้ง ก็เลยคิดว่า มันต้องเป็นทางรอดของชีวิต เพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือเรียนจะเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยก็ได้ครับผม ก็ว่า <laughs> ก็ตอนเนี้ย ผมจบมาไม่เกิน สี่ห้า เดือน ตรงนี้ก็กลับมาลุยกับธุรกิจ เอ โฟ เอส โดยเต็มที่ครับผมก็ ภายในระยะหนึ่งปีเนี่ย สิ่งที่ผมฝัน สิ่งที่ผมคิดมันเริ่มก่อตัวสร้างเป็นมิติมากขึ้น ด้วยระบบของ เอ โฟ เอส ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานนิติสว่างทรัพย์หน่อยครับผม สิ่งสำคัญตรงนี้ที่ผมยืนตรงนี้ได้ก็ขอบคุณ ทีมงานขอบคุณโค้ช ผู้ที่เคยสอนงาน ไม่ว่าจะเป็นโค้ชเบิร์ดโค้ชจอห์นแม่โค้ชมีสุข คุณพี่นุ้ยแล้วก็ท่านประธานเป็นอย่างมากครับผมที่ว่าทำให้ผมได้มีวันนี้ และสิ่งสำคัญเลย ก็คือว่าขอบคุณตัวเองครับ สิ่งนี้คือผมจะไม่ลืม เพราะว่าถ้าเกิดวันนั้นผมไม่ได้หยิบยื่นโอกาสวันที่ผมมานั่งตรงนี้ ถ้าผมไม่เลือกทำ มันก็ไม่มีโอกาสสำหรับวันนี้ ก็ขอฝากขอบคุณทุกท่านเลยครับผมขอบคุณครับ